สวัสดีจ้า Mem Sin จ้า Mem Sin มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลงเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐสัปดาห์หน้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จากทั่วโลกซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อเข้าใกล้ระดับ หนึ่งร้อย ล้านคนแล้วแม้หลายประเทศทั่วโลกเริ่มมีการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ดังกล่าวให้กับประชาชน แล้วก็ตามนะคะนอกจากนี้ติดตามการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเยียวยา ผลกระทบโควิด สิบเก้า ซึ่งคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะจะเริ่มพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ในสัปดาห์หน้า ประเด็นเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐในสัปดาห์หน้านะคะมีให้ติดตามกันอย่างเข้มข้นได้แก่การประชุมคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะ จี ดี พี ไตรมาสสี่ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมกราคมยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนยอดขายบ้านใหม่และยอดขายบ้านที่รอปิดการขายทั้งหมดเป็นรายงานของเดือนธันวาคมและจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เป็นต้นฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดปรับลงเล็กน้อยโดยจะมีแนวรับแรกนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะซึ่งหากหลุดแนวรับดังกล่าวลงไปนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ด้านฝั่งแนวต้านแรกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ Mem Sin ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมปี สองห้าหกสี่ นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำนะคะก็จะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมปี สองห้าหกสี่ Mem Sin ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem Sin ด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ Mem Sin นำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ